สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเอา omnitrix วัยเด็กของเบนนะครับ แต่ตอนนี้ผมขอรีเซ็ตก่อนแป๊บนึงเฮีย อ่ะโอเค ค่อยดีขึ้นหน่อย เอาละ เดี๋ยวผมจะสาธิตครับด้วยการแปลงร่างเป็น เดี๋ยวหาก่อนครับ เอ่อ ไปทางไหนต่อ อันหนึ่งครับ จะไม่ก่อนนะ ถ้าว่าเกิดตรงตึกสีเหลืองนี้ ให้ ให้คุณนั้นอะ เดินไปทางนี้ อ่ะตรงนี้ จะเห็นตึกสีแดงๆครับ ให้ลงมาข้างล่างครับ เนี่ย จะเจอ ตรงนี้นะ เดี๋ยวเข้าไป นี่เอาเฮ้ยมีคนอยู่ด้วยเว้ย นี่ครับ ถ้าว่าคุณมาลงนะครับ คุณจะเจอกับ กระสวยอวกาศที่ใส่omnitrix อยู่ครับ ไปตามเรื่องครับ ให้คุณกด E ครับ เพื่อเอาครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเครียดอะไรเนี่ย เฮ้ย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  อะไรวะอะไรวะ เดี๋ยวเจอกู Ultimate Swarm Fire ไปป่ายากแน่ เรียบร้อย อย่าหาว่ารังแกคนเลย ให้มาเปิดก่อนแท้ๆ โอเค ก็มีมีประมาณนี้แหละครับคลิปทั้งหมดที่ผมจะสอนแค่นี้นะ ก็ไปเจอกันครับ บ๊ายบาย